โดยกฎหมายพรบตำรวจฉบับปัจจุบันเนี่ยนะครับ ให้อำนาจ ของคณะกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติในการเลือกผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านต่อไป
ค่ะ
และมีท่านนายกเป็นประธาน วกกลับมาเป็นคำถามของพี่ปูบอกว่า แล้วถ้าเกิดพรรคการเมืองเนี่ยเราจะเลือกกันเนี่ยปีหน้าเราจะเลือกใคร เราย้อนกลับไปว่าการเลือกผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านก่อนหน้านี้ เขาบอกว่าตามกฎหมายนะครับให้ดูความ ความรู้ความสามารถ และอาวุโสประกอบกันโทษนะอาวุโสและความรู้ความสามารถประกอบกัน ซึ่งมีการเลือกเนี่ย ลำดับที่สี่ที่เป็นอาวุโสลำดับที่สี่ถูกไหมครับ
ค่ะ
สมัยนั้นเนี่ยท่านเศรษฐาเนี่ยท่านเป็นนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
และประชาชนสื่อมวลชนเองตั้งคำถามว่าทำไมถึงเลือกลำดับที่สี่ ทำไมไม่เลือกลำดับที่หนึ่ง สอง สามแต่โดดลำดับที่สี่ ผมว่ามีการนำเสนอหลายสื่อแล้วและประชาชนก็มีการรับทราบแล้วว่าเหตุผลเพราะอะไร อันนี้ก็วกกลับมาว่า ก็ท่านก็ย้อนกลับไปดูสมัยท่านนายกเศรษฐาอธิบายดิ
อืม
ท่านมาจากพรรคอะไรล่ะครับ
ค่ะ
ก็ดูว่าสิ่งที่ท่านอธิบายเนี่ย ประชาชนเนี่ยเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ถ้าไม่เห็นด้วยก็เป็นคำตอบของท่านตอนที่ท่านไปเลือกตั้งไง ว่าท่านจะให้พรรคเนี้ยมาเป็นรัฐบาลอีกหรือไม่
อา
ซึ่งผมตอบแทนไม่ได้ก็ต้องขึ้นอยู่กับประชาชนในประเทศตัดสินใจว่าอย่างไร
ค่ะ ค่ะ